ผมมีหัวแยกที่จะเปิดตัวใหม่นะครับคุณผู้ชมครับหัวแยกใหม่หัวแยกหัวเป็นแยกหัวทำแยก หัวแยกแยกนะครับคุณผู้ชมครับ หัวไว้สำหรับแยกนะครับคุณผู้ชมครับมันออกมาใหม่วันนี้เราไปดูกันได้เลยครับผม อ่าเราอยู่กับบริษัทวอลโว่แล้วกันนะผมดีซึ่งหัวแยกเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะต่อกับรถอะไรได้นะคุณผู้ชม แต่ที่รู้ๆมันต่อกับอ่าวอลโว่ที่เป็น ดี แอล ซี ได้แน่นอนครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าร้านคงร้านค้าว้าย เจ๊ขายอะไรเนี่ยเจ๊เออ เจ๊ขายอะไรเนี่ยโอ้โหมึงมองอะไรดิเจ๊เอ้ย อืม เอ็น พี ซี มันน่าจะแบบเดินได้นะคุณผู้ชมเนาะอืม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าหัวแยกที่เราจะเปิดตัวเป็นหัวแยกอะไรนะครับคุณผู้ชมครับ หัวแยก หัวแยก หัวหัวแยกอ่านี่ไง หัวแยกสีเขียวซะด้วยอือหือนาฬิกาสีแดงซะด้วยเป็นสีที่ปวดผาด อือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือ สีเขียว มันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวหัวแยกสีเขียวแต่ก็สวยดีนะ เออก็ดูถือว่าดูดีนะดูดีกันเลยทีเดียวนะสีเอาเป็นสีแบบอ่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะต่อกับรถอะไรได้นะแต่ว่าผมจะลองต่อกับแคทดูนะครับคุณผู้ชมครับอันดับแรกเราแคท เอาแคทมาดูดิ อ่า แคทคันนี้เป็นแคทที่สมบูรณ์ที่สุดในฟาร์ยี่สิบสองแล้วนะครับแต่ว่าแม่งบาง map แม่งลงไม่ติดคุณผู้ชม บาง map ก็ติดบาง map ก็ไม่ติดนะไอ้แคทตัวนี้แคทคันนี้นะผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะเราอยู่กับบริษัทวอลโว่แต่ว่าเราซื้อแคทนะคุณผู้ชมครับแม่มันจ้าซะเหลือเกิน เปิดประตูเดี๋ยว เอา นะผมกล้องมันสูงเกินไปปะเนี่ย เอ้ยอันนี้มันต่ำเกินไปประมาณนี้ล่ะ นี่ครับผม ก็ข้างบนก็ดูเครื่องไม่ได้นะครับผม นะเปิดประตูได้อย่างเดียว เด้ บัตรบัตรเด้เดี๋ยวลองต่อดูดิว่าจะต่อได้หรือเปล่า ฮะต่อไม่ได้วะ ต่อไม่ได้วะคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะอ๋อแสดงว่าเราต้องเปลี่ยนรถสินะ ฝั่งนี้ไม่สไลด์แต่ฝั่งนี้สไลด์เฉยเลย อะไรวะเราต้องเปลี่ยนรถนะครับผมมา แบะจริงๆเลยเชียวอืมจะหารถใหม่ก่อนละกันนะครับผม อืม ตอนแรกเราเอาเราลองสามสามหกดูไหมสามสามหก next generation นะเอ้ย generation นะครับผม สามสามหก next gen อ่า อืมลองดูดิมันจะได้ไหม อ่า ลองดูหน่อยอ่า โอ้นี่ไอไอนี่ไม่ขึ้นอะไรเลยเนี่ย ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวลองลองวอนโวดูวอนโวน่าจะได้นะคิดว่านะครับผม ลองวอนโวดูนะครับผู้ชมครับอ่า วอนโวงั้นเหรอ อ่า วอนโวที่อยู่เหมืองมันมันวอนโวอะไรวะเดี๋ยวดูก่อนดิ วอนโวคันไหนวะที่อยู่เหมืองอะอ่านี่หรือเปล่าอ๋อใช่คันนี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้ มันมันไม่ใช่คันนี้ดิ ไม่ใช่คันนี้อ่าลองวอนโวคันนี้ดิอ่าคุณผู้ชมนะ มันค่อนข้างที่จะหารถที่มันต่อยากอะวอนโวมันก็ต้องต่อกับวอนโวหรือเปล่า อ่าลองวอนโวคันนี้ดูนะผม ว้าวสามารถเปลี่ยนใบแท็กได้อย่างเยอะเลย อ๋อใส่กรงก็ได้นะผมใส่ตะคงตาข่ายนะผม แต่ว่าเหมือนมันเป็นตาข่ายปลอมยังไงไม่รู้อ่ะ อ่าเดี๋ยวเราลองวอนโวดูนะผมว่าจะได้หรือเปล่า คันนี้ผมเปิดตัวหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเปิดไปแล้วมั้ง เฮ้ยทำไมมันหาไอตัวต่อยากจังวะ โอ้ control ไม่ดีเลยว่ะวอนโวคันนี้ โอ้โหแม่งวอนโวก็ไม่ได้อีกโอ้อะไรวะ แล้ววอนโวคันนั้นมันได้ปะ คันไหนวะเนี่ย คุณดูว่าวอนโวคันนี้มันจะได้ปะ อ่ะเดี๋ยววอนโวใหญ่ดูดิจะได้ไหม สามสิบตันนะเนี่ยไม่ธรรมดานะผม ได้ปะ เฮ้ยได้ว่ะ ได้แต่ว่าจะแยกได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เฮ้ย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 เอาเรื่องว่ะเสียง เฮ้ยเสียงเปลี่ยนใหม่ด้วยคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเปลี่ยนใหม่ด้วย เฮ้ยแจ่มว่ะแจ่มว่ะชอบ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 มามามา ขึ้นโลเบตเอ้ยขึ้นสิบสองล้อได้ปะ เฮ้ยแจ่ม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  โอ้ อะไรเนี่ยโอ้ผมอยากเอารั้วออกชิบหายเลยว่ะ เฮ้ยโหดูดูเวลาแยกดิ เฮ้ยแจมว่ะ โอ้ใช้เท้าเหยียบเดินอย่างเดียวนะครับ เอ้ยขึ้นได้ป่าวะดูมันห่างๆจัง น่าจะได้อยู่มั้ง เวลาเดินไม่สไลด์เลยว่ะ ฝั่งนี้สไลด์นิดนิดนึงนะครับ Volvo E E C สามร้อย E นะครับผม แต่แต่แต่คันเมื่อกี้มัน E สามร้อย D ไงคุณผู้ชมอืมสามร้อย D เบาๆนะครับเราต้องเบาๆนะครับผมเดี๋ยวผมซูมให้คุณผู้ชมดูก่อน อ่าเราต้องเบาๆนะครับผม อือโอ้โหแท็กโผล่เยอะเหมือนกันเนี่ย เออยกล้อหน่อยดิพี่มันสมจริงหน่อยดิ โอ้เออรู้มันต้องอย่างนี้เนี่ยสมจริงมากเลยเนี่ยเห็นไหมอันนี้แตะพื้นเนี่ยเออมันต้องอย่างนี้เนาะ อ๋อสมจริงสมจริงเนี่ย อันนี้เราต้อง ต้องระวังหัวแยกดีๆนะผม เพราะว่ามันโดนตัวเราได้มันไม่เหมือนบุกกี้นะครับ แต่ว่าหัวแยกถามว่ามันแข็งแรงไหมมันก็แข็งแรงมันเอารถอยู่อยู่แล้ว โอ้โอ้ โอ้โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยสุดยอดเลยว่ะ อุ้ยสุดยอดเลยเทคนิคนี่ครับการขึ้นเทรลเลอร์นะครับผมสุดยอดเลยว่ะ การขึ้นเทรลเลอร์ด้วยหัวแยกอ่ะโอ้โห สุดยอดเทรลเลอร์สิบสองล้อนะครับโอ้โห โหดจัดว่ะ เออค่อยเอาลงนะครับ ค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยล่วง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 โอ้โหอะไรวะน่ะ โอ้โหอะไรวะ แม่กว่าจะขึ้นได้นั่นนะพี่โอ้โหมัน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 ไม่ลอยให้ผมเลยว่ะ เออนี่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  กว่าจะขึ้นได้นะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย อืดอ่ะ แล้วแม่งเด้งด้วยโอ้โหนี่แหละนี่ผมไม่ชอบอย่างนี้แหละ ผมยังไม่ชอบเลยเนี่ยเป็นแบบเนี้ย ผมโคตรไม่ชอบเลยนะผม ใบแท็กเจ็ดสิบเซนแล้วกันนะผม อ่า โอเคขออนุญาตยกขึ้นเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่ชอบเลยนะเป็นแบบนี้ อู้ดูมันแทงเข้ามาสาถึงสายไฮดรอลิกเลยอะ เออมันสุดแล้วนี่หว่า ยังไม่สุดยังไม่สุด โอเค ไป อู้แม่งเหนื่อยกว่าจะขึ้นได้ไปครับผม เหนื่อยกว่าจะขึ้นได้แต่ละอันแต่ละวี่แต่ละวันเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวพาไปดูอ่า เครื่องแยกใหม่กันนะผมไปครับผม ว้าวหัวแยกใหม่ครับหัวแยกใหม่ หัวแยกอันใหม่ แล้วของผมอันใหม่แล้วของผมทรงใหม่นะครับผม เป็นไรครับเนี่ย โอเคครับไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยครับไปเลย ไปเลยครับไปเลยแยกตรงไหนดีครับแยกตรงไหนเด้ตรงไหนมีให้แยกบ้างครับผมคุณผู้ชม ก็นอกจากตรงนี้มีตรงไหนอีกวะที่แยกอะ มีที่ไหนอีกวะตรงนี้ก็แยกได้นะผม นอกจากตรงนี้มีตรงไหนอีกไหม เหมืองเหรอ อืม ผมไม่รู้ว่ามีตรงไหนอีกหรือเปล่านะสำหรับที่แยก ขอยัดบินดูหน่อยละกัน นอกจากตรงนี้มีตรงไหนถ้าเลี้ยวมานี่มีที่แยกปะ มีที่ให้แยกเปล่าครับมีไหมครับเออไอพวกก้อนหินอะไรเนี่ยก็แยกได้นะ เนี่ยพวกก้อนหินพวกเนี้ยแยกได้หมดนะ เราเอามาแยกไหมล่ะ อ๋อเนี่ยพวกก้อนหินพวกเนี้ยมันแยกได้นะแต่ว่า คือไม่รู้ว่าทุกก้อนหรือเปล่าที่จะแยกได้นะครับผม อืมเออฮะ โอ้ว้าวริมน้ำอืมดินดินนะผม ผมอยากไปหาแยกบ้านมากเลยอ่ะอุ้ยอันนี้หนองน้ำเลยว่ะ นี่คืออะไรนะครับเนี่ยอ๋อวางท่องั้นเหรอ โอ้มันดีมากเลยนะครับแบบนี้โอ้โห มีที่แยกไหมครับมีที่ให้แยกไหม เหมือนจะไม่มีนะครับผม <laughs> เหมือนจะไม่มีนะครับโอ้โห เออ น่าจะไม่มีอ่ะน่าจะมีแค่บ้านหลังนั้นอ่ะแล้วก็เหมือง เหมืองผมไปลองแยกดูแล้วมันก็แยกไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปแยกกำแพงดูไหม อ๋อแถบนี้ไม่น่าจะได้นะ อืม ไม่มีอ่ะคุณผู้ชมไม่มีอ่ะน่าจะมีแค่บ้านหลังนั้นอ่ะ โอเคมาเรารีวิวแค่หัวแยกนะครับผมเราไม่ได้มา อ่าทำงานแยกอ่าเราไม่ได้มาทำงานแยกเรารีวิวแค่หัวแยกก็พอ เดี๋ยวมาดูฝีมือการเอาหัวแยกเอาแบบรถหัวแยกลงนะว่าว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูฝีมือการเอา รถหัวแยกลงนะครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมาดูกันแล้วผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ฝีมือการเอารถหัวแยกลง มันจะเป็นยังไงงั้นล่ะ อือฮึ เปิดประตูก่อน เปิดดีป่าวะ อันนี้คืออะไรวะมีกากบาทตรงนี้ คืออะไรพับกระจกคืออะไร พับทำไม เวลาเวลาเรายกแบบเนี้ยมันก็ไม่โดนนะ ฝีมือการเอาหัวแยกลงนะครับผม ปึ๊บเดินช้าๆนะเดินช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ โอ้โห และนี่ก็คือรถหัวแยกใหม่ อ่ามารีวิวหัวแยกใหม่นะครับผมเด้ หัวแยกหัวแยก แจ็คเลยครับผม ก็ลงแบบบุ้งกีนั่นแหละ ลงแบบบุ้งกีเลย ชึบนี่เห็นไหมถึงพื้นแล้วเห็นไหม หล่อมากเลยว่ะ นี่ครับหัวแยกครับผม หัวแยกหัวแยก ก็จะก็มันก็เหมือนหัวแยกทั่วไปแหละนะครับผม เอ้าทำไมไม่เห็นต่อสายไฮดรอลิกเลยวะ <laughs> มันต้องต่อสายไฮดรอลิกไม่ใช่เหรอ มันต้องต่อสายไฮดรอลิกไม่ใช่เหรอลูกพี่ อันนี้ไม่เห็นต่อเลย เป็นหัวแยกหัวแยกปลอมนะครับเป็น mod ปลอมนะครับ ปึ๊บโอเค จึ๊บถึงพื้นอย่างปลอดภัย ลองแยกบ้านหลังนี้ดูดิ ค้ำบิดได้ป่าวะหัวแยกน่ะ อุ้ยหัวแยกก็ค้ำบิดได้เว้ย <laughs> สุดยอดว่ะ เอ้าโดนแล้วนี่หว่า ไม่แตกว่ะคุณผู้ชมมันไม่แตกอ่ะ มันไม่แตกอ่ะ ลองลองไปแยกตรงนี้ดูดิพื้นถนนตรงนี้ดูดิ เดี๋ยวเอาแคทออกก่อนเอาแคทออกก่อน เอาแล้วมึงไม่ดึงอาร์มเข้าแล้วเอาอะไรงึกงึกงักอยู่เนี่ยโอ้ ไปเดินไปนู่นเดี๋ยวลองเอาให้เขามาแยกดู นี่วอนโวเอาลองเอาวอนโวมาแยกดูนะครับผม ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับเอ้ยสายไฟ โอ้เดินท่านี้เลยเหรอ บูอาร์มไม่สุดอย่างเร็วเลย ได้ปะมันแยกได้ปะ หรือว่ามันเป็นหัวแยกปลอมไม่สามารถแยกได้จริง เรียบร้อยไม่สามารถแยกได้จริงๆ หัวแยกปลอม ให้ตายเถอะลูกพี่เอ้ยหลอกผมเฉยเลย มีแค่เสียง มีแค่เสียงนะเนี่ย เปิดออกดิจะได้สว่างสว่าง เออขยับบอร์ดได้ด้วย เด้ไงเดี๋ยวกระจกแตกนะผม เดี๋ยวกระจกจะแตกเราเราต้องเปิดนะครับ เอา ใส่ไปเลยใส่ไปเลย โอ้รถสั่นไปทั้งโอ้ รถสั่นจัดอ่ะคุณผู้ชม โอ้ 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 รถสั่นอย่างสั่นเลยอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ ไม่เข้าครับผม แยกให้ตายก็ไม่เข้าแล้วคุณผู้ชมโอ้โห โอ้รถแม่งอย่างสั่นอ่ะดูดิ สั่นมากเลยนะเนี่ย ดูดิ อ๋อ จังสั่นอ่ะ ดูดิมันสั่นมากเลยนะครับ โอ้โห สั่นจัดสั่นจัดโอเคผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมเพลินจัดเลยวิดีโอนี้ สวัสดีครับ หัวแยกนี้ใช้งานไม่ได้ครับผม